มะพร้าวอ่อนเยอะ เราจะแปรรูปเป็นอะไรดีนะ มาทำมะพร้าวแก้วกันดีกว่านะคะ มะพร้าวแก้วแบบเชียงคานค่ะ เตรียมวัตถุดิบหลักของเราเลยนะคะ คือมะพร้าวอ่อนค่ะ และอุปกรณ์สำหรับใช้ขูดเนื้อก็คือจะใช้ช้อนนะคะ จะใช้ด้ามของช้อนในการขูดเนื้อออกมา ค่อยๆแคะเนื้อมะพร้าวออกมานะคะ แคะแบบนี้เหมือนกันจนครบทุกลูกนะคะ เมื่อแคะเสร็จแล้วเราจะมาทำความสะอาดอีกรอบนึง โดยใช้มีดสองคมปอกเปลือกสีน้ำตาลออก เพราะว่าเปลือกสีน้ำตาลนี้เวลาเราไปต้ม จะเกิดเป็นสีม่วงนะคะ ทำให้สีมะพร้าวแก้วเราไม่สวย มะพร้าวทุกชิ้นให้ทำแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วนำเนื้อมะพร้าวที่ได้ไปล้างทำความสะอาดค่ะ ถ้ายังมีเศษตกค้างอยู่ก็ใช้มีดสองคมลอกออกอีกรอบเลยนะคะ หลังจากนั้น หั่นมะพร้าวเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ และทำเนื้อมะพร้าวให้บางลงค่ะ เวลาต้มจะได้สุกเร็ว ใครที่ชอบเนื้อหนาเอาเป็นชิ้นได้เลยค่ะ หลังจากหั่นเสร็จเราก็นำเนื้อมะพร้าวไปล้างอีกรอบนะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษผงอะไรติดเนื้อมะพร้าวนะคะ เวลาเราทำมะพร้าวแก้วจะได้มีสีที่ขาวสวยงามนะคะ และไม่ให้มีเศษเล็กๆของเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ เตรียมกระทะตั้งไฟเลยค่ะ นำเนื้อมะพร้าวทั้งหมดลงในกระทะที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลลงไป ห้าร้อย กรัมค่ะ และตามด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เมื่อใส่น้ำตาลและเกลือลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดไฟกลางได้เลยค่ะ ระหว่างที่ต้มอย่าลืมพลิกกลับเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ มะพร้าวจะได้สุกทั่วกันได้ดีค่ะ ต้มคนต่อไปเรื่อยๆประมาณสิบนาที น้ำก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ แล้วก็ให้คนเบาๆไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำตาลเริ่มแห้งช่วงนี้ให้ระวังนะคะ น้ำตาลอาจจะไหม้ได้ค่ะ ต้องยืนคนหน้าเตาตลอดเวลานะคะ เนื้อมะพร้าวเริ่มนิ่มแล้วให้ใช้ไฟอ่อนแล้วก็คนเบาๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ มะพร้าวเราก็จะใช้ได้แล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆ น้ำตาลแห้งเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ตะแกรงแล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง เป็นอันเสร็จเลยค่ะ เราก็จะได้มะพร้าวแก้วเนื้อทรายสีสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมทำทานกันนะคะ อร่อยประหยัดถูกปากค่ะ บ๊ายบาย